สวัสดีจากโอซาก้า ตอนนี้เป็นการชมซากุระแบบ private มากเลยครับ เจ๋งมาก ผมระวังตัวดีมากๆ ไม่ได้ออกมาเที่ยวนะครับ โควิดมาจบกัน สวัสดีครับ สวัสดีจากโอซาก้าเวลาประมาณ 4 โมงกว่าๆแล้ว วันนี้เป็นวันที่ 4 เมษาครับ เราก็ยังเผชิญกับสถานการณ์โควิดอยู่ ญี่ปุ่นก็ได้ประกาศปิด ประเทศไปแล้วเรียบร้อยเนาะ จริงๆอ่ะผมมามอเกือบทุกวัน แต่ก่อนอื่นเลย มันพูดยากมากเลยเวลาใส่แมสอยู่ ด้วยความที่วันนี้นะครับ เป็นวันเสาร์รอบๆผมเนี่ย ไม่มีใครเลยเห็นเปล่า คือในมอครับช่วงเสาร์อาทิตย์มันจะไม่ค่อยมีคนอยู่แล้ว รวมกับนโยบายช่วงนี้ด้วย ผมขออนุญาตถอดแมสเพื่อคุยกับทุกคนก่อนนะครับ ไม่ว่ากันเนาะถอดแมสมันไม่มีใครจริงๆครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ญี่ปุ่นเนี่ย ซากุระบานเร็วมาก แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่ซากุระบานค่อนข้างเร็วมากนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ระหว่างทางจากบ้านไปแลบครับ เลยมาแวะแบบเดินถ่ายรูปนิดนึง แล้วก็วันนี้เนี่ยก็อยากจะมาแชร์ให้ฟังว่า ผมเนี่ยเป็นนักเรียนที่มาเรียนที่นี่ใช่ไหม ผมรับมือกับไอ้ตัวโควิดยังไง แล้วก็ทางญี่ปุ่นเขากับไทยเนี่ยมันต่างกันมากน้อยขนาดไหน ไหนๆเราก็มามหาลัยแล้ว ผมก็กะว่าเดี๋ยวผมจะมาเก็บภาพซากุระไปฝากทุกคนด้วย ก็ยืนยันคำเดิมว่าผมระวังตัวดีมากๆ ไม่ได้ออกมาเที่ยวนะครับ อันนี้อยู่ในมหาลัยครับ ใครที่แบบจองทริปจะมาญี่ปุ่นเนี่ยในช่วงที่เป็นซากุระบานเนี่ย ก็ดูจากคลิปของผมไปก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปในมอกันดีกว่า ความอันตรายกว่าโควิดนะครับ ก็คือผมปั่นจักรยานไปแล้วก็พูดไปด้วย <laughs> จริงๆอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยปั่นจักรยานล้มมาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว นี่ ตอนนี้เป็นการชมซากุระแบบ private มากเลยครับ อันนี้คือตึกที่ผมอยู่ชั้น 4 ตรงห้องนั้น แล้วก็ตรงนี้มันเป็นระเบียงชั้น 2 ของตึกครับ แล้วเราก็จะเห็นซากุระด้านหลัง เจ๋งมาก เราสามารถชมซากุระได้แบบไม่ต้องเจอคนเลยครับ ก็เริ่มร่วงเยอะแล้ว แต่ว่าก็ยังถือว่าสวยอยู่มากๆครับ ตอนนี้มันเป็นตอนเย็นๆใช่ไหม ผมว่ามันน่าจะถ่ายรูปสวย ผมก็เลยเดินออกมาถ่ายรูปเล่น ไม่เดินสิ ปั่นจักรยานมาสิ เนาะ ว้าฮ่าจากมุมเดิมเลยนะครับ ตอนนี้ผมมีสมาชิกในปาร์ตี้เพิ่มมาอีก2คนครับ ด้านหลังเราอยู่ห่างกันเกิน2เมตรนะครับ <laughs> เราอยู่ห่างกันมาก ก็เป็นพี่อู๋กับนิว สำหรับสถานการณ์โควิดนะครับ เมื่อกี้ที่บอกว่าผมจะมาเล่าให้ฟังก็คือ จริงๆมหาลัยผมเนี่ยจะเปิดเทอมแล้วเขาก็มีนโยบายกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยช่วงนี้ก่อนเปิดเทอมค่อยๆทีละนิดทีละนิดมันเริ่มด้วยแบบมีประชุมแต่ว่าต้องอยู่ห่างกันนะประชุมเนี่ยเข้าห้องได้กี่คนห้องต้องขนาดประมาณเท่าไหร่ ล่าสุดของผมเนี่ยคือโดนยกเลิกไปหมดแล้ว คือทุกคนก็จะต้องแบบผ่านวิดีโอคอลอย่างเดียวเลย คนก็จะมาแลบน้อยลงในมหาลัยเนี่ยอย่างแลบอื่นๆอย่างเงี้ยอย่างแลบที่เป็นแลบชีวะที่เขาจะต้องไปเลี้ยงเชื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยให้ไปทำแค่การทดลองเสร็จห้ามนั่งอยู่ที่มหาลัยก็คือทำการทดลองเสร็จปุ๊บก็กลับบ้านเลยเนี่ยมีนโยบายของแต่ละแลบออกมาเรื่อยๆผมว่า มัน ก็ค่อนข้างโอเคนะคนไทยที่อยู่ที่เนี่ยก็ค่อนข้างระวังตัวเองกันดี เผลอๆจะแบบดีกว่าคนญี่ปุ่นนิดนึงด้วย <laughs> ก็คือเราจะกังวลไปก่อนเพราะเราก็เสพข่าวที่ไทยด้วยใช่ไหมส่วนเรื่องแบบสต็อกของอย่างเงี้ยคือไม่มีเลยอ่ะผมรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นขนาดนั้นเรายังออกไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างงี้ได้ครับคือไปซื้อก็คือต้องระวังคนอื่นที่เราเดินไปเจอที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ อุปกรณ์ป้องกันโควิดต่างๆนะครับคือญี่ปุ่นผมว่ามันคล้ายไทยมากเลยแมสหายากใช่ไหมผ้าปิดปากหายากมากแอลกอฮอล์เจลก็หายากรองลงมาอย่างอื่นก็ คล้ายไทยเลยครับแต่ว่าเราแค่ญี่ปุ่นยังไม่มีเคอร์ฟิวเหมือนไทยเท่านั้นเองช่วงนี้เขาก็ระวังมากขึ้นเรื่อยๆนะผมว่า ข้างหลังนี้นะครับเป็นเพียงแค่ซากุระข้างตึกสวยมาก เราก็จะค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัวกับซากุระนี้นิดนึงนะจริงๆมันไม่มีใครเดินมาตรงนี้หรอกเขาปลูกแบบสวยๆ เมื่อกี้ที่ถ่ายเล่นไปนะครับก็เป็นแค่ข้างตึก จริงๆผมตั้งใจว่าจะมาถ่ายแค่ แถวแถวตึกที่ผมอยู่กับตรงบ่อน้ำในมอครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าตรงไหนสวยสุด โอ้ แสงมันจะหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราวาร์ปกันไปที่บ่อน้ำเลยนะครับ ผมก็ขึ้นมาบนตึกตึกหนึ่ง ที่เราจะเห็นข้างหลังสวยมาก มันเป็นตึกที่อยู่ข้างๆบ่อน้ำครับ แล้วก็มันมีบันไดเหมือนบันไดหนีไฟอ่ะ เราพอขึ้นมาสูงๆเราก็จะเห็นบ่อน้ำกับ ซากุระ ตอนนี้เสียดายอ่ะ แดดมันเริ่มไล่ไปทางนู้นหมดแล้วอ่ะ ก็ไปไม่ทันแดดแล้ว เดี๋ยวเราลงไปเก็บภาพข้างล่างกันอีกนิดนึง ครับสำหรับซากุระวันนี้ก็ขอปิดวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยจากโควิดกันด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับ ญี่ปุ่นที่ผมอยู่เนี่ยที่ผมรู้นะครับ ก็ พิมพ์กันเข้ามาก็ได้แล้วเดี๋ยวผมจะตอบให้เท่าที่รู้ครับ หรือว่าใครอยากมาเที่ยวญี่ปุ่นน่ะก็อยากให้แวะมาหากันนะครับ ตอนนี้ก็ยังมาหาไม่ได้เนาะผมก็คิดว่าโควิดมันน่าจะอยู่กับเราไปอีกประมาณ อย่างน้อยก็น่าจะ 3 เดือน 6 เดือนแหละ แล้วปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่ผมอ่ะไม่ได้กลับไทยด้วยนะปกติผมจะกลับทุกๆมีนาโควิดมาจบกัน ก็อยู่ญี่ปุ่นยาวไปครับ อันนี้แผนก็คืออยู่ยาวไปจนกว่าจะเรียนจบ <laughs> จะได้กลับไทยไหมนะ วันนี้ก็ไว้เท่านี้ละกันครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ